ครั้งแรกของประวัติศาสตร์การเดบิวต์ของแทกุกไลน์เมื่อปี 2023 นี้มีเด็กไทยเตรียมเดบิวต์ในวงการ K-POP มากถึง 6 คน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดเลย ทั้งๆที่ผ่านมาได้เพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น เพราะหากย้อนไปในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ใน 1 ปีจะมีคนไทยเดบิวต์มากสุดแค่ 3 คนเท่านั้น และในวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนค่ะ มารู้จักกับเด็กๆทั้ง 6 คนแบบคร่าวๆ ซึ่งอันนี้ค่ะขอบอกก่อนว่าเอามาแค่คนที่มี plan จะเดบิวต์แล้วนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าในปีนี้เนี่ยหลายๆสื่อก็ต่างพากันบอกว่าเป็นปีที่มีการเริ่มต้นของ Gen 5 แล้ว ดังนั้นค่ะเด็กไทยที่เดบิวต์ในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กไทยที่มาในยุค Gen 5 นั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ คนแรกที่เปิดตัวมาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ ก็คือน้องฮันเทอร์ค่ะ โดยน้องค่ะก็เกิดปี 2005 เดบิวต์อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองกับวง Cycle เป็นวงน้องใหม่ของค่าย KQ Entertainment ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับ ATIS ค่ะและน้องฮันเทอร์ค่ะ ชื่อจริงก็คือปะพังกรเลิศเกียรติดำรง ซึ่งชื่อนี้ค่ะซอนมีนูน่านะคะก็เคยเรียกมาแล้ว
빠방쿤 늦게 덤롱.
네. 맞아.
어.
เขาเป็นแทกุกไลน์ที่ขอบอกว่ากระแสค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นที่พูดถึงตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้ว ด้วยความที่ว่าก่อนเดบิวต์ค่ะ ก็มีออกรายการต่างๆนะคะ มีรายการแนว Survival ที่ชื่อว่า The Player ด้วย โดยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้จักภายใต้ชื่อ KQ Fella 2 ซึ่งในความสามารถที่โดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการเต้นค่ะ ก็ทำให้เขานะคะได้ใจใครหลายๆคนเลย ซึ่งมีหลายคนมากๆนะคะที่ชื่นชมในทักษะการเต้นของเขาซึ่งถ้าใครค่ะอยากติดตามน้องนะคะ ก็นี่เลยค่ะติดตามได้เลยที่วง Cycle นะคะ ขอบอกว่าวงนี้เนี่ยเป็นวงที่ inner ปังมาก แล้วน้องค่ะก็เป็นต่างชาติเพียงคนเดียวของวงด้วย ที่ผ่านมาก็เลยมีแบบสอนภาษาไทยให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
요 물 어보려 면 เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ 어 그렇 게 해요.เท่าไหร่ครับ
เรียกว่าน่ารักมากๆ คนต่อมาคนที่2ค่ะ น้องธนาธรเกิดปี 2005 ค่ะ มีกำหนดการที่จะเดบิวต์เนี่ยในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2023 โดยเป็นสมาชิกของวง The Win ศิลปินสังกัด Wiz Art Entertainment ซึ่งเป็นค่ายในเครือของ Around Art Entertainment ค่ะ โดยเป็นค่ายเพลงของพี่พี่ไฮไลท์และก็ก่อตั้งโดยพี่พี่ไฮไลท์ค่ะ น้องธนาธรค่ะ ก็ใช้ชื่อจริงเป็น stage name เลยค่ะ ซึ่งชื่อจริงของน้องค่ะก็คือธนาธรเรืองสุวรรณเป็นเด็กราชบุรีนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนก็จะรู้จักในชื่อของน้องอ๋องค่ะ ซึ่งเป็นชื่อเล่น แต่ว่าพอเดบิวต์จริงๆ ก็คือเนี่ยแหละใช้ชื่อจริงไปเลยสำหรับน้องธนาธรต้องบอกก่อนว่าก่อนเดบิวต์ค่ะค่ายก็ค่อยๆทยอยปล่อยภาพ pre-debut มาก่อนแล้วค่ะ แถมค่ายค่ะก็ยังมีความ proud to present ในความเป็นไทยของน้องมากๆ เพราะตอนปล่อยภาพ pre-debut นะคะก็คือติดแฮชแท็กไทยไปเลยจ้า ซึ่งแฮชแท็กที่ว่านั่นก็คือแฮชแท็กเด็กไทยในเกาหลีแฮชแท็กเด็กเทนไทยอะไร ก็คือแบบจัดเต็มรวมถึงพิมพ์ภาษาไทยลงไปในทวิตด้วย เรียกว่าใส่ใจคนไทยมากๆนะคะ แถมน้องธนาธรค่ะก็ยังเป็นต่างชาติเพียงคนเดียวของวงด้วย ซึ่งความสามารถของน้องนะคะก็คือ vocal เลยค่ะ เป็นคนที่เสียงดีมาก จริงๆก็เสียงดีทั้งวงนะคะ เพราะ The Wind เนี่ยเป็นวงที่มาพร้อมคอนเซปต์หนุ่มดอกไม้ค่ะ เพลงเพราะๆเบาๆนะคะ ฟังสบายเหมือนชื่อวงเลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้จักวง The Wind มากกว่านี้ก็รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะทำคลิปแนะนำน้องๆแล้ว ต่อมาค่ะ คนที่ 3 และ 4 ขอพูดพร้อมๆกันไปเลย เพราะว่าพวกเธอนั้นอยู่วงเดียวกันค่ะ และใช่ค่ะ เชื่อว่าหลายคนรู้จักพวกเธอกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือน้องภาริตา ซึ่งเกิดปี 2005 ค่ะ และน้องชิกิต้าค่ะ ที่เกิดปี 2009 ก่อนหน้านี้ค่ะ หลายคนก็รู้จักในชื่อของน้องแพรกับน้องคันนี่ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของน้องนั่นเองสำหรับปัจจุบันนี้ค่ะ ทั้งสองคนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีกำหนดวันเดบิวต์ที่แน่นอน แต่ว่าเดบิวต์ปีนี้แน่ๆ วงเล็บถ้ายางไม่แกง กับวงที่มีชื่อว่า Baby Monster วงเกิร์ลกรุ๊ปล่าสุดของค่าย YG Entertainment ค่ะ ก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ลุ้นกันหนักมากว่าวงนี้จะเดบิวต์กี่คนกันแน่ เดี๋ยว 7 เดี๋ยว 5 เล่นเอาคนดูปวดหัวกันไปหมด ซึ่งสรุปแล้วก็คือเดบิวต์7คนนะคะ เป็นเกาหลี 3 คน ญี่ปุ่น 2 และก็ไทย 2 ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการ K-POP เลยก็ว่าได้นะคะ ที่มีคนไทยอยู่วงเดียวกันมากกว่า 1 คนแบบที่แบบว่ากำลัง active อยู่นะคะ และ YG ค่ะก็กลายเป็นค่ายที่เดบิวต์เด็กไทยเยอะที่สุดเลยสำหรับน้องภาริตาค่ะ ก็มีชื่อจริงว่าภาริตาบุญภักดีทวียศ ก็คือใช้ชื่อจริงเป็น stage name เลย จุดเด่นของน้องค่ะก็คือเสียงร้องเลยค่ะ น้องเนี่ยเป็นคนที่เสียงดีมาก เวลาร้องเพลงก็คือมีเสน่ห์สุดๆ ให้ feel แบบเจ้าหญิงดิสนีย์เลยค่ะ ส่วนน้องชิกิต้าค่ะ ก็มีชื่อจริงว่าลิรชา พรเดชาพิพัฒน์เป็นสาวโคราชนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นมักเน่ของวงด้วยนะ บุคลิกค่ะก็เป็นคนซนๆเลย แต่ความสามารถนี่บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ เพราะน้องค่ะเป็นคนที่มีระยะการฝึกน้อยสุดเลย แต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้ไว แล้วก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆ ทั้งการร้องการเต้น เวลาแสดงนะคะ ก็คือดึงดูดสายตามากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครค่ะอยากรู้จักพวกเธอให้มากขึ้น ก็เข้าไปดูรายการ Baby Monster ในช่อง Baby Monster กันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่มีข่าวเลยว่าจะเดบิวต์ตอนไหน ส่วนประวัติของวง Baby Monster ถ้าน้องๆปักวันเดบิวต์เมื่อไหร่ ก็นั่นแหละค่ะ คลิปของเราก็จะมาแน่ เพราะอย่างที่รู้นะว่า YG มันแบบมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ ก็เลยแบบช่วยรออีกนิดนึงนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูล ต่อมาค่ะสาวน้อยที่คุ้นเคยคนที่ 5 นั่นก็คือน้องนัตตี้นั่นเองโดยน้องค่ะเกิดปี 2002 ล่าสุดนี้ค่ะก็มีข่าวว่านัตตี้นะคะกำลังจะเดบิวต์ช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้กับสังกัด S2 Entertainment โดยมาพร้อมกับวงที่ชื่อว่า Kiss of Life ค่ะนัตตี้นะคะอนัชยาสุพุทธิพงศ์ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ใครๆก็ต่างพากันเรียกเธอว่าสาวน้อยนักสู้ค่ะเพราะนัตตี้นะคะอยู่กับ K-POP มานานมาก คือเปิดตัวมาใน Gen 3 ในฐานะเด็กฝึก JYP กับรายการที่ชื่อว่า 16 ค่ะ ซึ่งเป็น Survivor ที่ต่อมาเนี่ยก็เดบิวต์เป็นวง TWICE หลังจากนั้นก็แข่ง Survivor อีกครั้งกับ Idol School แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ใน line up เดบิวต์นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็มาเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในยุค Gen 4 กับค่าย Swing Entertainment ก่อนที่ในเวลาต่อมาค่ะก็เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปใน Gen 5 กับวง Kiss of Life เรียกว่าอยู่กับ K-POP มาแบบ 7-8 ปีเลยค่ะ ซึ่งวง Kiss of Life นี้นะคะก็เป็นวงที่น่าจับตามองมากๆค่ะ เพราะจากที่ดู trailer นะ เปิดตัวก็คือเลิศแบบเป็นตัวจี๊ดอะไรแบบนี้นะ ดูมี story แถมสมาชิกในวงค่ะก็น่าติดตามสุดๆ มีทั้งเด็กฝึก YG Black Label แล้วก็มีนักแต่งเพลงที่เคยแต่งเพลงให้กับ Mark NCT G-Idle แล้วก็ Purple Kiss ด้วย ซึ่งรายละเอียดวงเพิ่มเติมมันจะเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายแล้วค่ะ น้องอันปันค่ะ เกิดปี 2010 นะคะ เตรียมจะเดบิวต์กับวง Choco สังกัดค่าย Choco Entertainment ซึ่งเป็นค่ายที่ก่อตั้งโดยโชจุงฮุน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโช PD ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Block B Zico Top Dog ก็จะรู้จักคุณคนนี้เป็นอย่างดีนะคะ โดยน้องอันปันค่ะ ก็มีชื่อจริงว่าอัญปันภูวะเศรษฐาวัฒน์ตอนนี้ค่ะเธอก็อยู่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Choco ปัจจุบันก็ได้มีการแบ่งออกเป็น2 unit ซึ่งก็คือ Choco 1 กับ Choco 2 โดยน้องอันปันตอนนี้ค่ะก็อยู่ใน Choco 2 แล้วก็เป็น leader ใน unit นี้ด้วยค่ะด้วยความสามารถของน้องนะคะ ก็คือเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการเต้นมากๆ แถมที่ผ่านมานะคะก็เคยกลายเป็นไวรัลจากการ cover เพลงลาลิสาของลิซ่าที่ตอนนั้นเรียกได้ว่าเล่นใหญ่มาก เป็นคลิป cover ที่อลังการมาก มีชงมีช้างด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีแบบยอดวิวล้านกว่าวิวแล้ว ซึ่งถ้าใครค่ะอยากติดตามตอนนี้น้องนะคะก็กำลังมีรายการเรียลิตี้ที่ชื่อว่า
지금 까지 보지 못 했던 친구 다. 이 친 구는
Choco in Hollywood
뭐 라도 진 짜 하겠 구나.
เป็นรายการนำเสนอการ train ของเด็กๆ Choco นั่นเองค่ะ
열정 그 자체 죠. 열 정. 안판 을
มีกำหนดที่จะออกอากาศเริ่มในวันที่
ก็คือหนูก็พยายาม
12 พฤษภานี้
ฝึกซ้อมของการร้องเพลงค่ะ
ฉายทางช่อง Mnet M2 ค่ะ ส่วนกำหนดการเดบิวต์ก็คาดว่าเป็นปีนี้นะคะ
เพื่อที่อยากทำให้ผลงาน
แต่รูปแบบวงจะเป็นยังไงจะเป็น unit หรือว่ารวมกันหรือ member ปรับเปลี่ยนกันได้ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ก็นี่แหละค่ะ คือโฉมหน้าของแทกุกไลน์ Gen 5 ที่คาดว่าจะเดบิวต์และแน่นอนว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีอีก มันจะต้องมีอีกแน่ๆ แต่จะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ